แปะใกล้ๆครับตั้งใหม่ทีนึงศศลักษณ์ข้อกับทางพีระดลต่อมาถึงสุภชัย จับบอลยาวคราวนี้เสียครับ จากการท่าเรือสื่อสารกันตรงนี้โอ้โหยกท้องมาเอาเลยครับจังหวะเขาผิดพลาดไปต่อครับทางสุรก้าแล้วทิ้งตัวล้มลอยผู้สินเล็งแล้วไม่ว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับจังหวะครับช้าครับ
จังหวะนี้ตัดบอลได้กระดกหนีมาเลยครับ แล้วไปต่อโอ้โหมีปะทะกันครับกับทางธนบุญเกษารัตน์
อยู่ที่ VAR นั่นแหละครับ
น่า
โอ้ส่งสัญญาณมา นั่นหมายความว่าการไปดูที่จอนะครับเป็น VAR on field review ก็คือทางทีม VAR เนี่ยอาจจะเห็นต่างจากผู้ตัดสินวิวัฒน์นะครับ
ดูครับจังหวะที่ธนบูลกับ มาซิก้าตรงนี้
เดี๋ยวดูทีนะครับ จังหวะประธานนี่ชัดเจนว่าบอลอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับ อยู่ที่ผู้ตัดสินวิวัฒน์เลยครับจะมองยังไงครับ โอ้โหแต่จังหวะนี้นี่ธนบูรณ์ ไม่โดนบอลเลยนะครับ
คือจังหวะปะทะเนี่ยมีเท้าไปสกัดกันเลยครับ
ใช่เพราะปัญหานี่คือไม่โดนบอลด้วยครับเพราะเหมือนกับซิก้าจะล็อกหลบแล้วบอลเนี่ยลอดขาธนบูรณ์ไป แล้วขาของธนบูรณ์ก็เลยไปขัดขาของอายุมาซิก้า
น่าสนใจแล้วครับ ต้องดูเลยจังหวะนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงต้นเกมหรือเปล่านะครับ
เนี่ยครับจังหวะคือจะแตะหลบก็ไม่โดนเหมือนกันมาซิก้าครับแต่ว่าบอลดันไปลอดขาธนบูรณ์แต่การสกัดเนี่ยครับปัญหามาคือ
ครับ
อันนี้เราก็เห็นชัดเจนนะครับว่าธนบูรณ์สกัดโดนมาซิก้าจริงๆนะครับในกรอบเขตโทษเป็นจุดโทษนะครับย้อนกลับมาให้ครับ
ตรงนี้แตะนี่แหละครับ บอลมันผ่านไปแล้วครับสกัด ไม่โดนที่บอลเลยนะครับ ธนบูรณ์
โอ้โหอันนี้คือขวางเลยนะครับเป็น DOGSO challenge ได้เลยครับจังหวะการฟาวแบบนี้
ครับ ดวลกับทางโกวิน จอมเซฟจุดโทษอีกคนหนึ่งเลยครับ
ให้สัญญาณเล็ง ไม่หนีเท่าไหร่เลยครับเรียบร้อยเลย 1-0 ครับตรงนี้บุรีรัมย์ขึ้นนำแล้วจากเจรทานโบลิงกี้ครับ
นาทีที่ 20 แล้วครับบุรีรัมย์ออกนำไปก่อนครับและนี่เป็นการยิง 4 เกมติดของโจทานโบลิงกิเลยครับ ฟอร์มกำลังร้อนแรงมากๆนะครับ หรือว่าแก้ตัวได้สำเร็จแล้วครับเกมกับประจวบที่บอกไปนะครับยิงจุดโทษพลาด มาวันนี้เขาทำได้แล้วครับ แล้วก็เป็นจุดโทษที่ 2 ของเขาในลีกให้กับบุรีรัมย์ด้วยครับ ถือว่ากำลังมั่นใจเลยนะครับโบลิงกิเลือกมายิงง่ายๆเข้าไปเลยครับไม่มีลังเลครับจังหวะวิ่งมาแปร ดูครับถอยหลังไม่เยอะครับ แล้ววิ่งมา 2-3 ก้าวนั้นนะครับแล้วก็เลือกยิงเข้าไป 1-0 ครับ กวินเองก็พุ่งแต่มันไปคนละทางเลยครับก็หมดสิทธิ์เซฟเลย
เอาละครับเกมน่าจะเปิดมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่การท่าเรือกำลังจะตั้งเกมได้ด้วยนะครับแล้วก็มาเสียจุดโทษ